สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันค่ะดูซีรีส์จีนนะคะ เรายังอยู่กับเล่รักวังคุนหนิงนะคะ เรามาพูดถึงประเด็นขององค์หญิงใหญ่เล่อหยางเสิ่นจืออี้กันค่ะ นับตั้งแต่วินาทีที่นางนะคะแต่งงานเนี่ยฮ่องเต้เสิ่นหลางก็ผู้เป็นพี่ชายแท้ๆนะคะ ก็ไม่ต้องการให้นางนั้นมีชีวิตอยู่อีกค่ะ ก็เดิมทีนะคะเสิ่นหลางนั้นก็คิดว่าการส่งเสิ่นจืออี้น้องสาวไปแต่งงานเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่มาตรการชั่วคราวเท่านั้นค่ะ และเขานั้นจะพานางกลับมาได้เมื่อทหารม้าของต้าเฉียนเอาชนะพวกแคว้นชิงยั่วได้นะคะ โดยที่ไม่คาดคิดตั้งแต่วินาทีที่เขาตัดสินใจปล่อยให้นางแต่งงานไปค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเสิ่นหลางมีความโหดร้ายมากนะคะ เขานั้นไม่เคยคิดที่จะปล่อยให้เสิ่นจืออี้นั้นกลับมาแบบมีชีวิตอีกครั้งอยู่แล้วล่ะค่ะจุดที่เกิดขึ้นนะคะของเรื่องของการแต่งงานนี่ก็คือว่าหลังจากที่ทางโหนะคะ หยงอี้เนี่ยค่ะที่รับผิดชอบด้านอำนาจทางการทหารนะคะแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีเก่าของกบฏอ๋องผิงหนานแล้วก็ถูกในประเทศไปนะคะก็คือตระกูลเหยียนนะคะทางด้านของไอ้แคว้นเย่นะคะที่อยู่ทางตอนเหนือค่ะมันก็อ้างว่าโอ้โหตอนนี้ก็คือมันมีความมั่นใจนะคะเพราะว่าตระกูลเหยียนที่มันกลัวเนี่ยไม่อยู่แล้วค่ะดังนั้นแล้วก็เลยส่งนะคะราชสารมาสู่ขอแต่งงานกับองค์หญิงของทางต้าเฉียนนะคะไปเป็นแบบ องค์หญิงของทางพวกเขาด้วยก็คือเอาไปแต่งงานนั่นแหละค่ะการที่เสนอการแต่งงานมานะคะก็เป็นความทะเยอทะยานของทางด้านโน้นแหละค่ะว่ายังไงยังไงทางต้าเฉียนเนี่ยก็คงจะต้องให้แน่ๆนะคะก็เหมือนกับว่าตอนนี้พวกเขาอ่ะไอ้ต่างแคว้นเนี่ยกำลังรวบรวมกำลังพลกำลังเตรียมมากำลังแบบว่าจะมาบุกอะค่ะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเตรียมตัวนะคะดังนั้นแล้วไอ้การแต่งงานครั้งนี้มันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยละค่ะที่จะมาแบบแต่งงานเพื่อมิตรภาพนะคะไม่มีค่ะแล้วดินแดนนะคะของไอ้แคว้นเนี่ยไอ้แคว้นเยื่อนะคะมันก็อยู่ห่างไกลนะคะดินแดนส่วนใหญ่เป็นท้องทุ่งทะเลทรายคนก็ป่าเถื่อนมีความดุร้ายค่ะถามว่าเซินหลางฮ่องเต้ของต้าเฉียนนั้นรู้ไหมนะคะโอ้ยรู้ดีทุกอย่างค่ะแล้วก็รู้ดีว่าการแต่งงานนะคะของไอ้พวกนั้นเป็นเพียงกลวิธีที่มาชะลอเวลานั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังทำให้แบบว่าบางทีอาจจะทำให้ต้าเฉียนนั้นลดการระวังตัวลงอีกด้วยค่ะเพราะว่าก็เห็นว่าแต่งงานเป็น เครือญาติกันเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยองค์หญิงของทางต้าเฉียนก็มีอยู่องค์เดียวด้วยล่ะค่ะนั่นก็คือเซินจืออี้นั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเพื่อรักษาเสถียรภาพของทั้งสองฝ่ายเอาไว้เนี่ยเซินจืออี้ก็เลยตกมาเป็นเหยื่อค่ะเซินหลางนั้นนะคะก็มีหลายวิธีในการที่จะปฏิเสธการแต่งงานในครั้งนี้นะคะ แต่เขาไม่เลือกค่ะ เพราะว่าวิธีเหล่านั้นนะคะ ก็มีวิธีแรกก็คือการที่อภัยโทษให้ตระกูลเหยียน แล้วก็นำเหยียนมู่แล้วก็เหยียนหลินนะคะ กลับเข้ามาเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็ไม่ทำค่ะ เพราะว่าเซินหลางมันก็เหมือนกับว่าไม่ต้องการให้ตระกูลเหยียนนั้นฟื้นตัวแล้วก็มาได้อำนาจในการควบคุมเป็นผู้นำกองทัพได้อีกนะคะ แม้ว่าเซินหลางนั้นจะรู้อยู่เต็มอกว่าหลังจากที่ไอ้พวกแคว้นนั้นน่ะมันฟื้นความแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมันก็ต้องยกทัพมาต่อสู้นะคะ กับต้าเฉียนที่ตัวเองนั่งบัลลังก์อยู่เนี่ยแหละค่ะ แล้วทางด้านเซินจืออี้ที่แต่งงานไปก็ต้องกลายเป็นเหยื่อของสงครามระหว่างสองประเทศอย่างแน่นอนนะคะมันก็ยังไม่ยอมรับนะคะ ทีนี้มีอีกวิธีหนึ่งก็คือทางด้านของต้าเฉียนเนี่ยแต่งแม่ทัพเลยค่ะ เตรียมไว้เลยนะคะ ก็คือไม่ยอมให้คือไม่ส่งองค์หญิงไปแต่งงาน ไม่ยอมแบบเชื่อมสัมพันธไมตรีไม่อยากดองเป็นญาติค่ะ ก็เตรียมกองทัพของต้าเฉียนเอาไว้นะคะ ทีนี้ทางด้านของท่านอำมาตย์เจียง ซึ่งเป็นท่านพ่อของนางเอกของพวกเรานะคะ หลังจากที่ฮ่องเต้ถามว่ามีเงินไหมอะเอาง่ายๆมีเงินไหมที่จะเตรียมทำศึกนะคะในครั้งเนี้ยทางด้านของตระกูลเจียงนะคะอำมาตย์เจียงเนี่ยก็บอกว่าอ๋อตอนเนี้ยท้องพระคลังว่างเปล่า <laughs> โอ้โห ทีนี้ทางด้านตระกูลเชี่ยค่ะ โดยเซี่ยหยวนนะคะ ก็รีบเสนอตัวทันทีว่าแต่งตั้งเขาเป็นแม่ทัพใหญ่สิ เดี๋ยวเขานั้นนะคะ จะแบบว่าเตรียมตัวทุกอย่างเลยนะคะ แต่ณจุดนี้ค่ะเซินหลางมันก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ไม่มีทาง เรื่องอะไรจะให้อำนาจทางการทหารไปอยู่กับลุงของตัวเองนะคะ เพราะว่าตระกูลเฉียนี่ตอนนี้มีอำนาจคับแผ่นดินเลยค่ะ มาเบียดบัลลังก์ของเขาอยู่สุดๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าให้อำนาจทางการทหารไปกับเซี่ยหยวนอีกนะคะ มีหวังค่ะ โอ้ยไม่รอดแล้วสำหรับตัวเขาเองนะคะ ส่วนเซินจืออี้นะคะ ถึงแม้ว่านางนั้นจะถูกเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีนะคะ เอาอกเอาใจสุดๆค่ะ แต่ด้วยหน้าที่ของการเป็นองค์หญิงนะคะ เป็นเลือดขัตติยะค่ะ นางก็เลือกที่จะเสียสละตัวเองเพื่อประชาชนในต้าเฉียน แล้วก็แบกความรับผิดชอบ แล้วก็ภาระหน้าที่ของตัวนางเองในฐานะขององค์หญิงของแคว้นนะคะ ซึ่งตัวของเซินจืออี้นะคะ ก็ถือได้ว่านางนั้นมีความตั้งมั่นที่จะยืนหยัด ก็คือต่อหน้านะคะ แล้วก็การพูดของผู้คนประชาชนของนางเนี่ยแค่นางก็หวังว่าทุกคนจะจำได้ว่านางคือองค์หญิงต้าเฉียนนะคะ ผู้ที่ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ ก็เหมือนกับว่านางมีเกียรตินะคะ อยากให้ทุกคนอยากให้ประชาชนของนางนั้นจดจำนางในเรื่องดีๆไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ นางก็มีชะตากรรมเป็นของตัวเองนะคะ อย่างชาติที่แล้วนี่ก็คือเสียชีวิตไปค่ะ แล้วก็ ท้องก็แท้งตลอดนะคะ เพราะว่าไม่มีใครต้องการที่จะได้ลูกผสมของสองแคว้นนั่นเองนะคะ ส่วนชาติใหม่นี้นะคะเซินจืออี้นั้นน่ะท้องก็จริงแต่ว่าไม่แท้งนะคะ ในชาติใหม่ของเจียงเฉียนหนิงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคลอดลูกออกมาก็เป็นผู้ชายแล้วก็มาอยู่ที่ต้าเฉียนเนาะแต่เดี๋ยวในเวอร์ชั่นละครพวกเราต้องไปรอลุ้นกันนะคะ ทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่หวานได้ไปแบบว่าอ่านใน TikTok หรือว่าไปฟังอะไรมาบน TikTok สักอย่างหนึ่งหรือว่านี่แหละคือเขาพูดถึงว่าระยะเวลาที่เซินจืออี้ไปอยู่ที่แคว้นโน้นนะคะ ประมาณ 2 ปีนะคะ แต่สำหรับหวานแล้วเนี่ยเวอร์ชันคือหวานว่าเวอร์ชันมันไม่ว่าจะเป็นนิยายเวอร์ชันภาษาไหนมันควรจะเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเซินจืออี้ในความทรงจำของหวานในนิยายเรื่องเล่ห์รักวังคุนหนิงเนี่ยในชาติที่ 1 ของนางนะคะ นางไปอยู่นะคะ ที่โน่นน่ะตายภายใน 4 ปีค่ะ ก็คือไปอยู่ที่ไอ้แคว้นยั่วนะคะ ก็คืออยู่ 4 ปีแล้วก็ตายไปเลยแล้วก็นำศพกลับมานะคะ ส่วนสำหรับในชาติปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเป็นประมาณ2 ปีนะคะ ก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกัน <laughs> ก็ไปอยู่มากกว่า 1 ปีแหละเอาง่ายๆ ส่วนในเวอร์ชั่นละครเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะอยู่กี่ปีจะอยู่นานอะไรยังไงนะคะในทุกๆเรื่องนะคะที่มีราชวงศ์มาเป็นส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าไม่ได้มีความบางทีเนี่ยเราจะเห็นอย่างในราชวงศ์เนี่ยต้าเฉียนที่เราเห็นนะคะก็ไม่ได้มีความรักกันอย่างแท้จริงในสายเลือดเดียวกันนะคะ มีแต่คนที่คิดถึงผลประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะฮ่องเต้อย่างเสิ่นหลางเนี่ยก็เรียกได้ว่าซ่อนคมมีดไว้ที่ด้านหลัง แล้วก็พร้อมที่จะนะคะส่งแม้กระทั่งแบบพี่น้องสายเลือดเดียวกันนะคะไปแล้วก็เสิ่นหลางนี่ก็จะเป็นคนที่ฆ่าแม่แท้ๆด้วยนะคะไทเฮาเฉียเนี่ยก็เดี๋ยวก็ตายด้วยมือของเสิ่นหลางเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างโหดเนาะความน่าเสียใจนะคะของเซินจิวอี้ก็คือว่าคือเซินหลางเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตนะคะเขานั้นน่ะแบบดูแลเซินจิวอี้อย่างดีเลย แล้วเขาก็ชอบแบบบอกคนอื่น แล้วก็การกระทำของเขาก็จะแบบแสดงออกโดยอัตโนมัติว่าเซินจิวอี้เนี่ยเป็นน้องสาวที่เขาแบบรักสุดๆเป็นคนโปรดเลยนะคะ แล้วก็เป็นองค์หญิงที่แบบว่าสามารถจะดึงผมของฮ่องเต้ได้ค่ะ ก็คือยอมอะเซินหลางยอมให้น้องสาวคนนี้นะคะทำอะไรกับเขาก็ได้ค่ะ ก็ถือได้ว่ารักสุดๆ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เห็นไหมล่ะคะ พอถึงเรื่องราวของอำนาจนะคะ ก็ รักสุดๆก็คืออำนาจก็ได้พิสูจน์แล้วสำหรับความเป็น เซินหลางนะคะส่วนสำหรับไทเฮาเฉียนั้นนะคะ นางนั้นก็เร็วมาทั้งเรื่องนะคะ แต่จริงแล้วถ้าพูดถึงความเป็นแม่เนี่ย นางก็รักเซินจืออี้มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจำประโยคที่นางพูดกับเชียซูได้ไหมคะ ก็นั่นแหละก็แสดงถึงความรักของตัวนางที่มีต่อลูกสาวนะคะ ก็ประมาณว่า ลูกสาวสายเลือดแท้ๆของข้าคือก้อนเลือดของข้าเนี่ยแบบเซินจืออี้เนี่ยข้ายังให้นางไปแต่งงานได้เลยส่วนเจ้าล่ะเจ้าทำไมถึงจะไปแต่งงานไม่ได้ในเมื่อองค์หญิงยังไปได้นะคะนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความรักนะคะของไทเฮาเฉียที่มีต่อองค์หญิงเซินจืออี้ลูกสาวของนางนั่นแหละค่ะแต่สำหรับเซินหลางแล้วนะคะตราบใดก็ตามที่เขาสามารถสร้างเสถียรภาพอันมั่นคงให้กับอำนาจทางการเมืองของเขาได้แล้วก็ไม่ถูกจำกัดอำนาจของเขาโดยตระกูลเหยียนแล้วก็ตระกูลเฉียอีกต่อไปเนี่ยโอ้โห การเสียสละเซินจืออี้ไปคนเดียวถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะหากเซินจืออี้นั้นเชื่อฟังเขาก็ยินดีที่จะชดใช้ให้นางหากนางไม่เชื่อฟังเนี่ยเขาก็ไม่รังเกียจที่จะใช้มาตรการบังคับนะคะเพราะฉะนั้นเซินหลางมันมีแผนอยู่ในใจแล้วล่ะค่ะบุคคลเพียงคนเดียวในราชวงศ์ตระกูลเซินที่รักเซินจืออี้นะคะนั่นก็คือรักแบบจริงใจสุดๆก็คือเซินเจียค่ะแต่ว่าเซินเจียนั้นเป็นคนที่แบบอ่อนแอเป็นคนที่ไม่ได้มีความเข้มแข็งอะไรเป็นคนลังเลอ่อนแอนะคะดังนั้นเป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดค่ะความรักของเขาก็เรียกได้ว่าเก็บไว้ข้างในนะคะได้แต่เสียดายเป็นห่วงแล้วก็เป็นใยน้องสาวเท่านั้นแต่ก็ห้ามอะไรไม่ได้นะคะมาถึงเรื่องราวในนวนิยายต้นฉบับซึ่งตอนนี้ยังไม่ on air ในเวอร์ชั่นที่เป็นทีวีที่เราดูกันอยู่นะคะนั่นก็คือว่าทางด้านของเซินหลางนะคะก็เรียกได้ว่ามีการมอบผ้าขาวที่ยาว3ฟุตแล้วก็มีการมอบเหล้าผิดด้วยนะคะสองอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเซินจืออี้ได้รับหมดนะคะก็คือในช่วงที่แต่งงานไปนะคะแต่งงานไปอยู่ที่ต่างแคว้นเนี่ยได้2ปีนะคะนางก็คือเรียกได้ว่าตั้งครรภ์นั่นเองค่ะแล้วเซินจืออี้นั้นก็รู้นะคะว่าทางคือไปรู้มาว่าทางพวกไอ้แคว้นนั้นน่ะมันก็พร้อมแล้วที่จะเข้าไปพยายามโจมตีต้าเฉียนนะคะดังนั้นเนี่ยเซินจืออี้ก็เลยค่ะพยายามส่งข้อความนะคะมาถึงจักรพรรดิพี่ชายของนางค่ะว่าคนป่าเถื่อนนะคะที่แคว้นนั้นน่ะมีความทะเยอทะยานแล้วก็ใช้เวลา2ปีในการชาร์จพลังเรียบร้อยแล้วพวกเขาสามารถจัดทัพนะคะจัดทัพที่เป็นทหารม้าใหม่ที่มีความเข้มแข็งเนี่ยเป็นอันตรายต่อต้าเฉียนมากๆและตอนนี้กำลังจะแบบว่าเข้าไปโจมตีนะคะกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะก็ให้ป้องกันเอาไว้นะคะเซินจืออี้นะคะนางก็คิดว่าตราบใดที่เซินหลางนั้นได้รับจดหมายของนางแล้วเนี่ยเขาจะต้องนะคะ1ก็คือเตรียมตัวป้องกันประเทศชาติ2จะต้องส่งคนมารับนางกลับไปค่ะเพราะว่าสงครามกำลังจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าตั้งแต่ที่จดหมายที่นางส่งไปเนี่ยถึงมือเซินหลางแล้วแต่ก็โอ้โห แทบจะรอไม่ไหวเลยค่ะแต่ก็ไม่มีใครมาช่วยนางเลยนะคะนั่นก็คือเซินหลางอ่ะก็แบบ ไม่ใส่ใจนะจุดนี้นะคะคำตอบของเซินหลางนะคะตอบมาให้ทางด้านเซินจืออี้ผู้เป็นน้องสาวเนี่ยเพียงแค่สั้นๆนะคะเรียกได้ว่าข้าจะให้ผ้าไหมสีขาวยาว3ฟุตแล้วก็เหล้าพิษแก่เจ้าก็คือเขียนมาแค่ประโยคนี้แหละค่ะเพื่อนๆโอ้โหเซินหลางไม่เพียงแต่ไม่ตั้งใจที่จะช่วยนางเท่านั้นแต่เขายังหวังว่าเซินจืออี้นั้นนะคะตั้งสติซะแล้วก็ตายไปซะเพื่อที่นะคะการตายไปซะก่อนของเซินจืออี้เนี่ยจะทำให้เซินจืออี้ไม่ต้องกลายเป็นตัวประกันแล้วก็ถูกรังแกให้อับอายค่ะและสิ่งนี้นะคะถ้าเกิดว่าเซินจืออี้ไม่ตายเนี่ยตัวนางจะเป็นผู้ที่ทำให้ทหารต้าเฉียนนั้นได้รับความอับอายนะคะโอ้โหมันโคตรจะเป็นพี่ชายที่โคตรจะแย่เลยนะคะก็คือตั้งแต่วินาทีที่เซินหลางตัดสินใจปล่อยให้นางแต่งงานไปเนี่ยก็คือนางก็ได้ตายไปแล้วในสายตาของเซินหลางนั่นเองเขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยให้นางนั้นกลับมาที่ต้าเฉียนแบบมีชีวิตอีกครั้งค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเขานะคะไม่จำเป็นต้องระดมทหารเพื่อให้มาช่วยนางออกไปจากแคว้นไอตาเยือเนี่ยนะคะซึ่งทางด้านของเซินจิวอี้นั้นก็ได้รู้ลึกซึ้งถึงจิตใจนะคะของคนที่เป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันเนี่ยแหละว่าตัวเองนั้นแค่เป็นหมากตัวหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ถูกทิ้งเป็นหมากที่ถูกทิ้งไปแล้วสำหรับเซินหลางผู้เป็นพี่ชายของนางนะคะชีวิตมนุษย์นะคะก็เหมือนหญ้าค่ะและสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็เป็นเบี้ยได้โดยที่บางทีก็ไม่รู้ตัวเลยนะคะเซินจิวอี้นั้นเคยเป็นองค์หญิงผู้เอาแต่ใจนะคะแล้วก็อยู่อย่างสบายห่วงแบบไม่มีอะไรต้องห่วงเลยค่ะเพิกเฉยต่อความทุกข์ทรมานบนโลกแห่งนี้นะคะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมของนางดีๆทั้งนั้นเลยทุกคนต่างก็ยกย่องนะคะไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งเลยค่ะเรียกได้ว่านะคะโลกทั้งโลกเนี่ยเคยมีนางเป็นใหญ่อยู่แล้วเอาง่ายค่ะแต่การแต่งงานนี้นะคะทำให้ชะตากรรมของนางนั้นเปลี่ยนไปในทันทีแล้วก็ยากแก่การคาดเดาเลยนะคะทีนี้ในชาติที่2เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าเจียงเฉียนหนิงแล้วก็เซี่ยเหวยและคนอื่นๆนั้นจะแบบช่วยกันนะคะใช้กลอุบายต่างๆเพื่อช่วยเหลือนางออกมาให้ได้จากแคว้นต้ายั่วนะคะแต่ว่า จุดที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือนะคะในชาติที่2ของเจียงเฉียนหนิงนั้นนะคะนางได้กลับมาแบบมีชีวิตนะคะกลับมาต้าเฉียนแล้วอย่างไรล่ะคะกลับมาคราวนี้นะคะนางก็ยังคงแบบว่าโดนใช้ค่ะโดนจากเซินหลางนั้นใช้เป็นหมากรุกนะคะในตอนที่เซี่ยเหวยกับเหยียนหลินนั้นบุกเข้าไปยึดอำนาจนะคะทางด้านของไอ้เซินหลางเนี่ยแหมส่งสารลับนะคะไปสั่งให้เซินจิวอี้นั้นนำกองกำลังนะคะไปช่วยเขาค่ะแต่ว่าเซินจิวอี้นั้นนะคะแหมเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วนะคะนางขออยู่แบบเหนือความวุ่นวายทั้งหลายทำตัวแบบลอยตัวเหนือปัญหาทั้งหลายนะคะไม่ไปค่ะเซินจิวอี้ไม่ไปช่วยนะคะดังนั้นแล้วเซินหลางก็เลยโดนปล่อยเช่นเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่า ชีวิตของเซินจิวอี้นั้น จากที่เป็นตัวหมากรุกที่ไร้ประโยชน์ของเสิ่นหลางไปแล้วนะคะ ก็กลายเป็นว่าเป็นหมากรุกที่กลับมามีชีวิตแล้วก็มีประโยชน์อีกครั้งหลังจากที่กลับมาที่ต้าเฉียนค่ะเซินจืออี้นั้นนะคะเป็นตัวแปรที่เป็นตัวละครที่มีสีสันมากๆเลยในเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่อ่อนแอแต่ชนะค่ะ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วนะคะ นางนั้นก็จะกลายเป็นผู้สำเร็จราชการนะคะ เพราะว่าทางด้านของเซี่ยเหวยกับเจียงเฉียนหนิงนะคะ แยกตัวออกไปคือเซี่ยเหวยไม่ขึ้นครองราชย์เอาง่ายๆค่ะในชาติใหม่นะคะ ดังนั้นแล้วตารัญจกรที่ อยู่กับทางเจียงเฉียนหนิงเนี่ยเจียงเฉียนหนิงนำไปมอบให้กับเซินจืออี้นะคะ ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนในขณะที่ฮ่องเต้ตัวน้อยนะคะ ทารกอ่ะยังเป็นทารกอยู่เลยค่ะ ยังไม่โตเนี่ย ดังนั้นแล้วเซินจืออี้ก็เหมือนกับว่านั่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของแคว้นนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ในเวอร์ชันละครว่าบทบาทของเซินจืออี้นั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ แต่ถือว่าเป็นตัวละครที่เด่นมากๆอีกหนึ่งตัวละครในนวนิยายต้นฉบับกันเลยทีเดียวนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ และถ้าอยากรู้ประเด็นไหนของเรื่องเล่ห์รักวังคุณหนิงนะคะ เพื่อนๆสามารถจะเขียนบอกหวานมาได้ที่ช่องคอมเมนต์นะ และเดี๋ยวหวานค่อยๆจัดให้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ